ผมรู้สึกว่ามันไม่พอหมายถึงว่ามันมีหลายอย่างที่เราอยากทำมากๆ แต่ว่าเฮ้ยมันเที่ยงคืนแล้วว่าพรุ่งนี้ต้องตื่นหกโมงแล้วว่าไปกองนะอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่ามันไม่พอจริงๆครับผม
มันจะมีเอฟเฟกต์กับสุขภาพไหมครับ
ก็ไม่แน่นะ
ไม่
<laughs> ก็ไม่แน่แต่ก็พยายามดูแลสุขภาพให้ดีที่สุดครับผมโอเคยี่สิบเก้า
ใช่
ตุลาคมนี้นะครับ
ใช่ดูแล้วแหละ
เวลา สิบโมงเช้านะครับ สามารถซื้อได้ทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับ ก็เอาจริงๆ ตื่นเต้นมาก แล้วก็ พอเราเห็นสคริปต์อะเราตกใจมากเลยว่า เอ้ยมันอภินิหารจริงๆอะเราจะทำได้หรือเปล่า
อ่า
คือแบบว่าตามธีมเลยอภินิหารครับผม
คือสคริปต์มันยากยากขนาดนั้นเลยเหรออัพ
ไม่อะมันมีความอภินิหารซ่อนอยู่
อ่าฮะ
ในใน ในสคริปต์ละกันเอาเอาไป
เออ
ไม่ไม่อยากหลุดใช่ไหมไม่อยากหลุด spoil ใช่ไหม
เราต้องเตรียมตัวยังไงอัพถ้าอย่างนั้นน่ะมันต้อง
อะไรนะครับ
costume ที่โปรโมท
เออ
costume นี่ต้องขอบคุณขอบคุณทีมมากๆครับขอบคุณทีมมากๆจริงๆครับผมเพราะว่าจากคอนเซปต์เลยอ่ะ
คนแบบฮือฮา
กว่าจะมาเป็น final ก่อนที่จะถ่ายตัว เค วี หรือว่าถ่ายตัวภาพโปรโมทที่ได้เห็นกันไปก็
อ่า
โหผ่านมา หลายขั้นตอนมากๆจริงๆครับผมกว่าจะได้ออกมาเป็นเป็นทางคอนเซปต์นี้อะครับ
ใส่ความเป็นตัวอัพไปขนาดไหนกับสำหรับแฟนมีตครั้งนี้
คิดนานไหม
ความจริงก็คิดค่อนข้างนานครับผมแต่ว่าเนื่องจาก เราเราได้ชื่อ เราก็เลยรู้สึกว่าเราเรามี way ในการเรามี way ในการไป ที่เรามี way ในการทำงานที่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  align กันละกันแบบว่า align กับทีมงานทุกคนทุกคนมองไปในทางเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เอาจริงๆความเป็นตัวเองเนี่ยไม่เคยผมว่าไม่เคยหายไปในในทุกการทำงานที่เราทำเนาะไม่ว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นใน ใน position ไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงเอง หรือว่าจะจะจะเป็น position อื่นๆก็ตามเออผมผมรู้สึกว่า มันมีความเป็นตัวเองอยู่เสมออยู่แล้วครับผมก็ คือความเต็มที่
แสดงแสดงว่าใน
<laughs>
fan meeting ครั้งนี้เรามีส่วน create ค่อนข้างจะเยอะมากเลย
ครับผมก็เอาจริงๆแทบทุกงานที่ผ่านมาเลยครับผมเราก็อยู่ในแทบทุก process เลยเพราะว่าอาถามพูดจริงๆตอนนี้เราก็เราก็ อยากจะลองทำให้ให้ให้ได้ทุกอย่างเหมือนกันแต่ว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่พอจริงๆ
เออ
เออยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่พอจริงๆก็
เราอยากได้เวลาเพิ่มเหรอครับ
ใช่อยากให้วันหนึ่งมันมีสัก เจ็ดสิบ อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
<laughs>
ความจริงแล้วอ่ะไม่ตัวผมเองอ่ะผมไม่ได้ผมไม่ได้คิดว่าผมต้อง expect ว่าต้องได้เท่านี้เท่านี้เท่านี้แต่
อ๋อ
ขอแค่อยากให้ทุกคนได้มาสนุกด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะผมรู้สึกว่าตั้งแต่อ่านสคริปต์มามันมันสนุกจริงๆอ่ะ
เออ
มันสนุกจริง ๆ แล้วก็ถ้ามาให้กำลังใจกันได้เยอะๆก็อยากให้มากันเยอะๆครับผม
อันนี้รอบเดียวใช่ไหม
ถ้ามันถ้ามันเยอะก็เพิ่มรอบไปเลย
อันนี้จะเป็นรอบเดียว
ก็ไม่แน
เ
่
คาดหวังไหมวันเปิดขายบัตรจะหมดภายในกี่
ออ จะโซ
ภายในกี่
นาทีเออ
เอา
วินาทีกี่นาทีอะไรเงี้ย
ความจริงก็ความจริงถ้าถามว่าคาดหวังไหมมันก็ต้องคาดหวังอยู่แล้วล่ะครับทุกคนไม่ว่าทำไม่ว่าทำเรื่องอะไรเนาะทุกคนก็มีความคาดหวังตัวเองเนาะแต่ว่าเราก็ รอดูครับผมรอดูว่ารอดูว่าจะเป็นยังไงแล้วก็พยายามคือเรามีหน้าที่ในการที่เราเต็มที่กับงานที่เราทำเรามีหน้าที่ในการที่เราต้องเต็มที่กับการซ้อมเราต้องทำให้มันเต็มที่ที่สุดเท่าที่ทำได้เพื่อให้วันงานอ่ะมันออกมาได้ perfect ในหัวเราที่สุดอะ perfect ตามในหัวเราที่สุดอะไรอย่างเงี้ยก็ผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ต้องรอต้องรอครับสุดท้ายเราก็ไม่รู้อนาคตอยู่ดี
เราเรากังเรา เรามีกังวลในส่วนไหนที่สุดแบบว่าณคอนเสิร์ตงานเนี้ย
แฟน
กังวลส่วนไหนอะครับทุกส่วนเลย <laughs> ทุกส่วนจริงๆไหมคือความที่เราเนี่ยได้ได้เห็นเบื้องหลังตลอดทุกการทำงานเลยเราก็รู้ว่าเออมันมีปัญหาอะไรบ้างมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างอะไรเงี้ยครับก็ความจริงแล้วก็แทบแทบทุกส่วนทุกส่วนเลยครับผม
หลายคนอาจจะลุ้นกับ guest
อะไรนะครับ
guest รับเชิญแขกรับเชิญ
เออคนลุ้น
เออ
Guest
มากว่า
ลุ้นมา
ไงว่า guest ของเราจะมี
จะมีไหม
เออ
เซอร์ไพรส์ยังไง
ลุ้นต่อไปครับ
อ๋อ
อ่าแต่มีแบบจะมี
อันนี้คือมีไหมมีไหมเกส
ต้องลุ้นต่อไปต้อง
เซอร์ไพรส์จะเป็น
รับเชิญ
ลุ้นต่อไป
เซอร์ไพรส์แน่นอนใช่ไหม
เซอร์ไพรส์แน่นอนครับผมต้องลุ้นกันต่อไปครับผม
อ่า
พี่ขอถามแทนแฟนๆคู่จิ้นของเราจะ comeback กลับมาร่วมเซอร์ไพรส์หรืออะไรอย่างงี้มีมั้งไหม
เออ
เออ
ก็
อ่า
ไม่แน่
ก็ต้องรอดูครับต้องรอดูรอดูครับทุกงานที่ทำอะครับคือจะพูดคือต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าว่าทุกงานที่ทำอะเราพยายามเต็มที่กับมันให้มากที่สุดแล้วหนึ่งคือผมเป็นคน
<laughs> อืม
detail ผมเป็นคน detail ค่อนข้างมากแล้วแล้วเวลาการทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ยเราใช้เวลาค่อนข้างแบบค่อนข้างเยอะในการทำแต่ละอัน
เออ
เพราะว่าอย่างที่เคยเคยเป็นมาทั้งหมดตลอดเวลาไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามเราจะเต็มที่กับมันเสมอ
เออเออเออ
คือคือถ้ามีร้อยเราให้ร้อยทันทีเราเราไม่เราไม่เราไม่กักอะว่าเฮ้ยงานนี้มันแบบเล็กๆหน่อยก็แบบเอออาจจะแบบสักยี่สิบ
เออ
สามสิบเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยไม่มีทุกงานคืองานใหญ่สำหรับเราหมดเลยทุกงานคืองานที่สำคัญสำหรับเราหมดเลยเพราะฉะนั้นการที่เราทำทุกงานให้เต็มที่อ่ะมันก็มีเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่แล้วถูกไหมฮะเพราะว่าเมื่อไม่มีเวลาเข้ามามันถูกจำกัดด้วยเวลาแปลว่าเราก็ต้องทำให้ได้ภายในเวลาที่จำกัด
เออ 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 แล้วเรามีเวลาใช้เงินไหมครับ
อะไรนะครับ
เรามีเวลาใช้เงินไหมครับเพราะเราเก็บเงินขนาดนี้
<laughs> ก็ทำงานก่อนแล้วกันครับทำงานก่อน
เออคือเราอยากซื้อหรือตั้งเป้าหมายอะไรอย่างงี้ไว้กับตัวเองหรือเปล่าเราเลยถึงแบบทำงานหนัก
เป้าหมายอนาคตของเราอะไรอย่างเงี้ย
ความจริงความจริงเป้าหมายเป้าหมายเดียวในชีวิตเลยที่ไม่ว่าจะเป็นเมื่อไหร่ก็ตามเป้าหมายเดียวในชีวิตคือเราอยากให้คุณพ่อคุณแม่เรามีความสุขแล้วก็สบายที่สุดเท่าที่จะทำได้เราเราจะเหนื่อยเท่าไหร่ก็ได้เราจะเป็นยังไงก็ได้แต่ว่าขอแค่คุณพ่อคุณแม่เราได้ได้มีความสุขแล้วก็สะดวกสบายที่สุดเท่าที่จะทำได้ก็พอ
ขนาดนี้ขอเวลาเพิ่ม สบาย ตอนนี้เขาสบายยังครับเพราะเราก็
อะไรนะครับ
เออเราก็นะ
งานแน่นอยู่นะ
คุณพ่อคุณแม่ยังทำงาน
เออ
อะไรเงี้ย
อยู่เลยครับก็ยังหยุดทำงานไม่ได้เหมือนกันครับ
อ๋อ อ๋อคืออยากให้ให้
เหมือนว่าเราไม่ให้เขาหยุดเราบอกเขาไม่ให้ให้หยุดให้พ่อกับแม่หยุดก่อนแล้วอัพสามารถดูแลได้แล้ว
อะไรนะครับ ก็เขาให้คือผมมารู้สึกว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ยังอยากทำมีอะไรต้องทำอยู่มีอะไรที่ต้องทำอยู่แล้วซึ่งผมรู้สึกว่าคุณแม่ถ้าได้ทำอะไรสักอย่างอะเขาเขาก็เหมือนเราอะครับที่บอกว่าเขาอันหนึ่งคือเมื่อเมื่ออายุมากขึ้นอะตามตามตามร่างกายเนาะอายุอายุมากขึ้นอะมันก็จะมีเรื่องสุขภาพเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะแต่ว่าการที่เราได้ใช้สมองอยู่ตลอดเวลาอันนี้เป็นอันนี้เป็นสิ่งที่ผมเชื่อมากเลยนะแล้วก็แล้วก็เคยอ่านเคยอ่านเรื่อง
ตามมาตามวัยตามอายุ เออเออเออ
research อะไรพวกนี้มาด้วยก็ถ้าเราได้ใช้สมองตลอดเวลามันจะทำให้ในอนาคตหรือว่าเมื่อเราเมื่อเรามีอายุที่มากขึ้นอ่ะเราก็มีความเสี่ยงต่อโรคต่างๆน้อยลงด้วยเช่นกัน
อ๋อ แล้วเขาไม่เป็นห่วงเราเหรอเราเป็นห่วงท่านแล้ว
เขาไม่เป็นห่วงเราไหมอ่ะ
อ๋อเป็นห่วงครับเป็นห่วงเลยครับ
เขาเป็นห่วงด้วยกันเพราะว่าเรา
เออเขาเป็นห่วงเราเราทำงาน
เป็นห่วง
เออ
ขนาดนี้
ครับเป็นห่วง ก็ เป็นห่วงแต่ว่า เขาก็เข้าใจว่าเราทำเพื่ออะไร เราเราเราทำเราทำเพราะอะไรอะไรเงี้ย
เออ เออ
ก็ผมว่ามันคือความ มันคือความที่เราให้กำลังใจกันและกันมากกว่า
ตารางของ
ต้องต้องพูดว่าคุณแม่ให้กำลังใจผมมากกว่า
ตารางของอาเจ็ดวันคือไม่มีเวลาพักผ่อนให้กับตัวเองเลยเหรอหรือว่าทำงานอย่างเดียวเลยใน
เฮ้ยเออไม่ไม่ค่อยมีครับผมแต่
โอ้
เจ็ดวันนี้คือไม่ได้หยุดเลยเหรอ
ว่าหมายถึงว่า ไม่มีครับแต่ว่าหมายถึงว่า
เจ็ดวันยาวมาขนาดไหนแล้วทำงานยาวมาลากกระยาวมา
อะไรนะครับ โอ้เป็นปีฮะแต่ว่าหมายถึงว่าหมายถึงว่ามันก็มีวันหยุดบ้างแต่ว่ามันก็จะโผล่มาแบบว่าเฮ้ย
โอ้โห
นิดๆหน่อย
เซอร์ไพรส์ว่าแบบเอ้ยปุ๊บอ้าวหยุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่เมื่อ
นิดนิดหน่อย นิดนิดหน่อยหน่อย
เออ
ไหร่ที่เราหยุดเราก็จะได้แบบมีเวลาใช้กับครอบครัวด้วย
คืออาจจะสนุกกับช่วงอายุในการทำงานในช่วงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อืมยังรับเพิ่มได้อีกไหมครับ
ได้อยู่แล้วครับ
<laughs> ตอบเลยว่า
ก็คือเอาโอกาสเข้ามาก็คือต้องคว้าไว้ก่อนใช่ไหม
คือโอกาสโอกาสโอกาสที่เข้ามา เราไม่รู้หรอกว่าโอกาสนั้นจะเป็นโอกาสเล็กหรือใหญ่แต่ว่าเพราะว่าจังหวะที่โอกาสนั้นเข้ามา ไม่มีทางรู้ได้เลย แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราคว้าไว้หรือว่าเราลองคว้าไว้แล้วอะ หนึ่งคือถ้าเรามีอาวุธอยู่แล้วเนาะถ้าเราถ้าเราแบบว่าเราเตรียมตัวมาพร้อมแล้วเมื่อโอกาสเข้ามา อันนั้นคือสิ่งที่ผมคิดว่าอันนี้คือเรียกเรียกว่าโชคดี แต่ว่าความจริงแล้วอะกว่าจะผ่านมาได้ เราต้องเตรียมตัวมามากน้อยแค่ไหน อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับโอกาสขึ้นอยู่กับการเตรียมตัวของเรา
ครับ